แว่นท็อปเจริญ เดินหน้าสานต่อกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม นำทีมผู้บริหารและพนักงานจิตอาสาจำนวน 140 คน ลงพื้นที่จัดกิจกรรม CSR ภายใต้โครงการ แว่นท็อปเจริญ ปลูกปะการังอนุรักษ์ทะเล ณ ฐานทัพเรือสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยร่วมใจกันทำกิจกรรมปลูกปะการังเพื่อนำไปสร้างเป็นแนวปะการังใต้ท้องทะเลอ่าวไทย โดยมีความมุ่งหวังตั้งใจที่จะฟื้นฟูระบบนิเวศทางธรรมชาติ คงความอุดมสมบูรณ์ และความสวยงามของโลกใต้ท้องทะเล ที่สำคัญยังช่วยให้พืชและสัตว์ทะเลหลากหลายชนิด ได้ใช้เป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยเพื่อการเจริญเติบโตต่อไป แว่นท็อปเจริญ เล็งเห็นความสำคัญในการสานต่อกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมในทุกรูปแบบ ควบคู่กับการยืนหยัดที่จะมอบบริการด้านสายตาที่ดีมีคุณภาพให้แก่ลูกค้าสืบไป ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ facebook.com/topcharoenopticalofficial เว็บไซต์ www.topcharoen.co.th